สวัสดีครับ วันนี้ยอดคนพลัดถิ่นขอนำเสนอเมนูทอดมัน มาดูวิธีการทำกันเลยครับ
ใบมะกรูดซอย หยวกกล้วยแช่น้ำมะนาวไว้ครับเพื่อไม่ให้ กุ้งฝอย มะพร้าวขูด ไข่เป็ด2 ฟอง หมูบด ถ้าชอบหมูเยอะก็ใส่เยอะได้ครับ พริกแกง วันนี้ผมใช้พริกแกงเผ็ดกับพริกแกงใต้ผสมกันครับ เกลือ น้ำปลา
ปรุงเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขยำไปครับ ให้พอ
เริ่มเหนียวแล้วครับ
เหนียวๆครับ เพื่อที่
เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
นำไปทอดไฟอ่อนๆครับ พอเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นได้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เป็นกับข้าว เป็นกับแกล้ม หรือทานเล่นก็อร่อยครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้าในช่อง YouTube ยอดคนพลัดถิ่น สวัสดีครับ